เจริญพรพิธีกรรมที่เราจัดทำ สวดถอนคำสาปแช่งถอนติดสินบนนะขอขมากรรม นะต่อ สิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีเนี่ยที่เราเคยพลั้งเผลอ นะพลั้งเผลอกล่าวคำที่ไม่ดีต่อคนอื่นนะอย่างเช่นเรา คิด อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะก็คือคำสาปแช่ง หรือคำที่คนอื่นนะทำให้เรา นะเดือดร้อนสาปแช่งเราเอาไว้ต่างๆนานาเนี่ย นะเราก็จะมาสวดถอนนะการสวดถอนนั้นในพิธีกรรมของพุทธศาสนานั้นอาจจะฟังดูแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับภิกษุ นะทีนี้พระอาจารย์จะเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆนะจากการที่เราไปสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็จะแผ่ส่วนบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะหลักพุทธศาสนาบอกว่าคือเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เราแท้งเนาะเราจะไม่พูดว่าทำแท้งหรือเจตนาหรือไม่เจตนาเพราะฉะนั้นการแท้งมันก็มีได้หลายหลายประเด็นบางทีเราพลั้งเผลอพลาดไปนะหรือบางทีเราไม่พร้อมอย่างเนี้ยพอเรามาตั้งจิตขออโหสิกรรมกับจิตวิญญาณที่เขาจะมาเกิดเนี่ยนะมันเป็นการที่ว่าเราสำนึกผิดนะพอเราสำนึกผิดปุ๊บเขายอมอโหสิกรรมให้เราบางคนไปหาหมอดูบอกมีเด็กเกาะบ้างอะไรบ้างเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่ใช่เลยนะพอคุณโยมมาตั้งใจขออโหสิกรรมปุ๊บเนี่ยนะเด็กที่เขาจะมาเกิดแล้วเขาไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยแล้วเขาไม่มีที่ไป นะพอโยมขออโหสิกรรมเขาเนี่ยเขารู้ว่าโยมไม่ได้เจตนาเขาก็จะยกโทษให้ นะ การที่เรามา สวดนะถอนคำสาปแช่งนะที่เราเคยสาปแช่งใครเขาไว้หรือว่าเขาสาปแช่งเราไว้เนี่ยบางทีเราไม่รู้นะพระอาจารย์จะเปรียบให้ดูง่ายๆอย่างเช่นเรามีผ้าขาวคนละผืนเนี่ยนะถ้าเราเปื้อนเยอะเราก็มาซักบ่อยๆเราก็มาถอนบ่อยๆมาขออโหสิกรรมบ่อยๆอย่างเนี้ยนะชีวิตเราก็จะดีขึ้นส่วนบางคนเนี่ยเขามาแล้วเขามีบุญเก่าก็เหมือนเปื้อนน้อยแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้พูดนะวจีกรรมเนี่ยเขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสาปแช่งใครอดีตชาติเขาก็ไม่ค่อยสาปแช่งใครเขาก็มาทำครั้งสองครั้งชีวิตเขาก็ดีขึ้นและสิ่งที่พระอาจารย์ได้เห็นแล้วประจักษ์มาจริงๆกับตากับความรู้สึกแล้วก็ของจริงเนี่ยเขาดีขึ้นจริงๆชีวิตดีขึ้นการงานดีขึ้นนะคนที่ไม่เคยมีโชคลาภคนไม่เคยถูกหวยก็ถูกอันนี้ไม่ได้แนะนำให้เล่นหวยแต่มันคือโชคลาภที่ได้มาจริงๆวันการที่เรามาซักผ้าของเราให้มันขาวขึ้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นจุดด่างดำที่มันติดอยู่เนี่ยโยมบางคนบอกนิดเดียวจะได้ละงานจะสำเร็จแล้วทำไมมันติดอะไรเนี่ยพอเขามาทำพิธีกรรมนี้เขาสำเร็จนะแล้วพระอาจารย์ก็เห็นจริงๆว่ามันสำเร็จเพราะฉะนั้นเราก็มาตั้งจิตให้ดีนะอธิษฐานให้ดีสิ่งใดก็ตามที่เรารู้นะว่าเราทำมาเราก็น้อมจิตไปตรงนั้นนะแต่สิ่งใดที่เราระลึกไม่ได้รู้ไม่ได้เราก็น้อมจิตรวมๆไปนะก็ขอให้คุณโยมตั้งจิตตั้งใจให้เต็มที่
กราบองค์พระบรมสารีริกธาตุ พระจักรพรรดิพระปรางเปิดโลกองค์ใหญ่ นาควาสุกรีแดนธรรมนำบุญนันใส ท้าวเวสสุวรรณดลให้ สมใจดังปรารถนา ขอบารมีบรมสารีของพุทธเจ้า นางพญางูขาวพ่อพญางูดำสง่า ใครมากราบไหว้ขอพรสิ่งใดสมใจทุกครา สำนักสงฆ์บ้านห้วยศาลา ใครมาขอให้ได้ดังหวัง พระอาจารย์เอกธนัทอริยธรรมโมท่านสร้างเอาไว้ใหญ่โต เป็นสำนักสงฆ์ผู้ปะหัง เป็นจุดพักคอยบ้านห้วยศาลาศูนย์รวมที่ตั้ง ให้ทุนศึกษาเด็กที่เรียนดีแล้วไม่มีตัง เมืองปากท่ออำเภอดัง ตั้งอยู่ที่ราชบุรี พระอาจารย์เอกท่านเป็นนักพัฒนา ท่านปรารถนา ขอเป็นวัดวางสักที บารมีที่สร้างขอนำทางคุณงามความดี พระอาจารย์ท่านประเสริฐศรี คงต้องมีสักวัน ดังใจ พระอาจารย์เอกธนัทอริยธรรมโม ท่านสร้างเอาไว้ใหญ่โต เป็นสำนักสงฆ์ภูปะหัง เป็นจุดพักคอยบ้านห้วยศาลาศูนย์รวมที่ตั้ง